เริ่มหอมกันนะเนี่ย
ค่อยๆหายใจนะครับ
โอ้ยโอ้ยไอ้หนูเอ้ยโอ้โห
พ่อ
โอ้
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรหนู ไม่เป็นไร
ไหวไหม
โอ้ย
พ่อ โอ๊ย
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้ย
ไปดูสิ ไม่ระวังเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมดูหน่อยครับ ข้อเท้าบวมนิดหน่อย ลุงตุ้มเจ็บตรงนี้ไหมครับ
เจ็บ แต่เจ็บน้อยกว่าเมียด่านิดนึง
โอ้ย จะตายอยู่แล้วจะมาเล่นอีก
ถ้าคุณลุงเป็นอะไรไป มันคือความผิดหนูเองค่ะ
อย่าคิดมากไปเลยแม่หนู อุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาแหละ ลุงแค่เสียดายว่าปีนี้ ลุงคงทำลายสถิติการขึ้นเขาของปีที่แล้วไม่ได้แค่นั้นเอง นี่ อย่าบอกให้บวยนะ
เฮ้อบอกแน่
ลูกลุงอะ เขาทำงานอยู่แท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเล ลุงกับป้า มาที่นี่ทุกปีอะ เพื่อจะขอพรให้เขาปลอดภัย นี่ มีรูปด้วยนะ <laughs> ดูรูปดูรูปลูกชาย เป็นไงหล่อเหมือนพ่อ
หน้าตาดีเหมือนแม่
โอ้โหว่างไม่ได้ต่อตลอด
นิดนึงนิดนึง
แล้วลุงตุ้มโอเคไหมคะหรือว่าจะให้ดาพากลับ
ไหวครับนั่งพักสักครู่ก็น่าจะไปต่อได้เลย
ลุงตุ้ม มีศรัทธาเนี่ยมันก็ดีนะ แต่มันต้องดูสังขารตัวเองด้วยนะศรัทธาที่ดีเนี่ยต้องไม่ทำร้ายตัวเองนะ
อาจารย์ครับ ผมไหวครับ
ตอนที่เดินขึ้นมามีหลายครั้งเลยค่ะที่หนูอยากถอดใจ แต่พอเห็นคุณลุงคุณป้าแล้ว ต่อให้หนูเหนื่อยแค่ไหนหนูก็มีแรงสู้ต่อเลยค่ะ
แรกๆอ่ะมันก็อย่างนี้แหละหนูแต่เชื่อป้า ถ้าใจเราสู้ ร่างกายของเราก็จะสู้เอง
ใช่
ถ้าคุณลุงกับคุณป้าสู้หนูก็จะสู้ค่ะ
หนูด้วย
เดี๋ยว พวกหนูไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวรอให้ลุงเขาดีขึ้นค่อยตามไป
เอ่อจะดีเหรอคะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะป้ามาไม่รู้กี่ครั้งแล้วสบาย
เอองั้น เดี๋ยวหนูอยู่เป็นเพื่อนคุณลุงคุณป้าเองค่ะ แล้วก็จะพาเดินขึ้นไปให้ถึงด้วยค่ะ ถึงจะช้าหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ